เห็นไหมครับ
ไหนครับ
แล้วก็
โอ้โห
คืนนี้นอนไหนครับ
สวรรค์
สงสัย จะนอนหน้าห้อง
นอนในห้องครับไม่มีห้อง
ห้ามอุ้ม เอาสิ้นขาดห่มให้ได้แต่ห้ามอุ้ม
โอ้โห
อร่อยมากเลยครับ
ไหนครับวิธีเอาปากกินยังไง
หญิงแม่โทรเลขมาหายังวันนี้
นี่ครับโอ้โห อาปากกว้างครับไหนปากครับอาปากโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
Very good very good
สุดยอดเลย
มีพวกอร่อยมากเลย
ใครอยากกินชวนมากินด้วยเนี่ยอย่างนี้กินที่ถูกต้อง
ครับ พวก
ถูกหลักสุขลักษณะ
ทาง
เพื่อน
ช่างอะไรวะ เชลแคมอะไรวะ
ๆเชลไม่ต้องชวนก็ชิม หมึกแดงไม่ต้องแผงรถ
ไม่ได้แคมไม่ได้แคมมันยังวะจำไม่ได้วะ
เชฟกระทะเหล็กครับหรืออะไรครับ
เชฟกระทะเหล็ก
คุณอยาก ออกคุณอยากออก
โอ้โห
จบเป็นกระทะเหล็กครับจัดการเลยครับ
นี่ครับสุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวแตก
โอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่
จานแตก
เอาใหม่เอา สุดยอดครับสุดยอด
อยากออกรายการไหนอยากออกรายการไหน
คุณขอท้าใครครับคุณขอท้าใคร
คุณอยากท้าใครต่อ
เชฟกระทะเลยครับอร่อยมากเลยกินข้าวเนี่ยร้านเนี่ย
โอ้ โอ้โห
อร่อยมากเลยครับ
คุณท้าเชฟกระทะเหล็กไหมครับ
ชาเชฟกระทะเหล็กครับ
เดี๋ยวไปหาคุณชาคิดเลยนะ
โอเคครับ ภาษาแค่นี้ไม่ได้กินผม
ขอบคุณผู้ชมก่อน
ขอบคุณครับผู้ชมครับดูกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหฟันคุณแข็งแรงมากครับคุณใช้อะไรครับแปรงฟัน
ไม่
ไม่ได้ใช่เลยครับไม่เปลี่ยนฟันสักครั้ง
ตอนเช้าไม่แปรงฟันเลย ตอนเช้าน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงแข็งแรงทุกวัน
โอเคครับ
แบง
เช้าไม่อาบน้ำไม่แปรงเอ้ยเช้าไม่อาบ
ครับ เราต้องตามด้วยน้ำเพื่อน
นี่
ดูครับกินน้ำครับ
ดูครับน้ำอย่าเพิ่งหันหน้ามาทางนี้แล้วกินน้ำ โอ้โห
กินแต่เนี่ยครับจานกระเบื้องเอ้ยไม่ใช่จานพลาสติก
ครับ ไหนครับดูโอ้โห ไหนครับฟัน ดูฟันหนะครับโอ้โหฟันสุดยอด
ระวังแข้วโกนนะ
อร่อยครับอร่อย
สุดยอดครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้โห
ว่าไง
สุดยอดครับพอครับพอพอ
กินไหมครับ
พอครับพอพอสุดยอดสุดยอด
กินไหม
ดูสภาพครับ ไม่มีใครทำได้ในประเทศไทยนะ
เฮ้ยแบงค์พอแล้ว